สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เราจะมาซ่อมเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ ซึ่ง เครื่องตัดหญ้า ตัวนี้นะครับมีปัญหา ลูกยางปั๊มแตกนะครับ พอเราซื้อมาใช้งานไปนานๆนะครับ ลูกยางก็จะเสื่อมสภาพนะครับ ก็จะแตกนะครับ เมื่อเราบีบ กดลูกยางตรงปั๊มนะครับ จะมีน้ำมัน หยดออกมานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ พอถึงเวลา ใช้งานไปนานๆมันจะ เสื่อมสภาพนะครับ ไปตามกาลเวลานะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ครับ ผมก็จะ ถอดให้ดูเลยนะครับ อ่านี่นะครับ ด้านล่างก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่สองตัวนะครับ ให้เราขันออกมาเลยนะครับ อยู่ใต้หม้อกรองนะครับ เป็นตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้นะครับ ด้านในลึกๆนะครับ นี่ครับ เราก็ขันออกเลยนะครับ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ
น้ำพริกแห้ง
ขันออกมาเลย
คุณพ่อบ้านแม่เรือนซื้อไว้ใช้ในบ้านของเรา
นี่นะครับ
ทำกับข้าวกับปลาครับมีหอมมีกระเทียมมีพริกแห้งทำให้รสชาติอาหารอร่อยอร่อย
น็อตทุกตัวนะครับเราถอดออกมาเราควรจะเก็บให้ดีนะครับ เผื่อเวลาประกอบหยิบใช้จะ
เชิญเลยนะครับท่านอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านในได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วในครัวของท่าน
จะง่ายนะครับในการประกอบ ครับผม นี่นะครับ
มองดูสิครับว่าขาดหรือเปล่า
ด้านนี้นะครับเราก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์แปด นี่นะครับ เราก็คลายออกมาเลย คลายออกนะครับ นี่นะครับ ก็ถอดออกมา นี่เลย นี่ครับ เราก็เก็บ เก็บให้ดีนะครับอย่าให้หายนะครับ เพราะว่าเวลาประกอบมันจะง่ายในการประกอบครับ ลูกยางตัวนี้นะครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ พอใช้งานไปนานๆนะครับ จะเริ่มแตกร้าวนะครับ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่จะมีน้ำมันเปียกออกมานะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ เนี่ยน้ำมันแตกครับ ครับ ในตัวคาบูก็จะมี ครับ อันนี้เป็นลูกยางตัวใหม่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ ตัวเก่าซึ่งใช้งานมาเป็นระยะเวลา นานแล้วมันก็จะเริ่มกรอบแล้วก็แตกนะครับ เราจะจะเปลี่ยนตัวใหม่ตัวนี้จะนิ่มนะครับ นิ่มแล้วก็ไม่รั่วนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปแทนที่ตัวนี้ครับ ถอดยังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ ใส่ไปเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ ครับ นี่ครับคาบูตัวที่เราถอดออกมานะครับ ก็ถือโอกาสล้างคาบู ให้สะอาดไปในตัวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ เนี่ยครับที่มีรอยแตกตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะครับ มันแตกนะครับบางทีมองด้วยตาเปล่าไม่ดูนะครับ จะเอาให้ดูชัดๆที่มีตัวนี้มองเห็นชัด มีรอยแตกนะครับ เนี่ยครับ กล้องซูมเห็นไหมเนาะ นี่ครับแตก เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ใสนะครับ ตัวสี ใสๆนี่เป็นตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จะนิ่มครับตัวนี้ ถ้าแตกจะทำให้ สตาร์ทติดยากหรือไม่ติดเลยนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยน ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วถือโอกาสล้างคาบูไปในตัวนะครับแล้วเราจะมาประกอบกันเลยนะครับ ครับ เราก็ประกอบเข้าไปนะครับ จะใช้โค้งนี้หมุนน็อตสี่ตัว ครับ อันนี้เมื่อเราขันน็อต สี่ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการประกอบเข้ากลับไปในที่เดิมนะครับ ตั้งไปในจุดเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เสียบสายเข้าเหมือนเดิมปกติทุกอย่างครับ เสียบสายดูดแล้วก็สาย กลับถังนะครับ เข้าที่เดิมแล้วก็ สายคันเร่งนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันจบนะครับ ให้เราประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ โดยใช้น็อตสองตัวนี้ครับหมุนเข้าที่เดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ถอดมายังไงใส่ไปอย่างนั้นนะครับ ให้เหมือนเดิมที่สุด ส่วนสายนี้ก็เป็นสายน้ำมันไหลย้อนกลับ สีดำข้างล่างนี้จะเป็น ตัวดูดนะครับ ดูดจากถังขึ้นมานะครับ อันนี้จะย้อนกลับเข้าถังครับ ครับ แล้วก็ ที่ไส้กรองนะครับ ไส้กรองอากาศก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ชโลม มันนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อที่ฝุ่นจะเกาะ เวลาเราใช้งานฝุ่นจะ ไม่เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ ก็ประกอบเข้าไปที่เดิมเลย ครับ นี่ ก็ปิดฝานะครับ ทีนี้เป็นอันจบครับผม ครับ ตอนนี้เป็นการขั้นตอนเสร็จพิธีแล้วครับ เราก็จะมาลองสตาร์ทกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ เริ่มจากการเปิดสวิตช์ ครับ แล้วก็ นี่นะครับสตาร์ทดูนะครับ ครับ ลองเร่งเครื่องดูนะครับ ครับ ครับรอ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ